ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคมนะฮะหลังจากที่ทองคำนะครับ สองสาม วันนี้เนี่ยทองคำได้ขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ฮะแต่ดูเหมือนว่าได้เกิดชนแนวต้านสำคัญฮะทำให้ทองคำเนี่ยเกิดอาการ sideway นะครับวันสองวันนี้ทองคำได้ลงมาทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะแล้วก็ได้แรงซื้อกลับขึ้นไปนะฮะแล้วก็ชนแนวต้านด้านบนเนี่ยยังไม่ผ่านสักทีหนึ่งนะฮะวันนี้เราจะมาดูอาการของทองคำว่าวันนี้ทองคำชน หนึ่งแปดสองศูนย์ แล้วทองคำจะสามารถขึ้นได้หรือไม่คลิปนี้ต้องดูครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราเจอกันเช่นเคยนะฮะกับวันนี้วันพฤหัสนะครับ ทองคำนะฮะดูเหมือนว่าจะเกิดอาการ sideway มาสองวันแล้วนะครับเพราะว่าบริเวณ
Okay.
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญมากๆเลยนะฮะชนแล้วเนี่ยมีอาการย่อนะฮะแต่ว่าจุดสังเกตที่เป็นฝั่งดีกับขาซื้อนะฮะเพราะว่าทองคำเนี่ยถึงชนแล้วเนี่ยแรงขายไม่เยอะนะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลย สำหรับฝั่งซื้อนะครับ และ วันนี้เนี่ยทองคำเนี่ยเปิดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสนะฮะตอนนี้เนี่ยทองคำได้ขึ้นมาที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะค่อนข้างที่จะสดใสเลยนะครับ มองว่าบริเวณนี้เนี่ยทองคำ ค่อนข้างที่จะสดใสเลยนะฮะเมื่อเราลองขีดเส้น trend line นะครับดูอีกครั้งหนึ่งในแนวต้านที่ผ่านมานะฮะเหมือนว่าทองคำเนี่ย เลี้ยงตัวเองเนี่ยจนยืนเหนือเส้นสี ขอเรียกเป็นสีแล้วกันนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ ยืนเหนือเส้นสีแดงด้านบนนี้แล้วเห็นไหมฮะ ดูเหมือนว่าทองคำนะฮะจะขึ้นมานะฮะแล้วก็เจอแรงเทขายของนักลงทุนบางท่านนะฮะแล้วก็ได้ลงมาแต่ลงไม่เยอะนะฮะ โดยรวมเนี่ยภาพรวมของทองคำเนี่ยยังมองว่า สดใสนะครับผมขอได้วงกลมให้ดูเห็นไหมฮะบริเวณนี้เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในรายเดย์นะฮะวันนี้ทองคำเนี่ยผ่านแนวต้านบริเวณนี้มาแล้วหลังจากที่ชนแล้วถูกแรงเทขายนะฮะทำให้เมื่อวานนี้เกิดเป็นแท่งแดงขึ้นมาแต่ลงเนี่ยก็ลงแค่ทดสอบบริเวณเส้นแดงบริเวณนี้เองนะฮะมองว่าทองคำเนี่ยลงไม่เยอะเลยนะฮะแปลว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดแล้วว่าทองคำเนี่ยน่าจะกลับกลายเป็นขาขึ้นครับเห็นไหมฮะวันนี้ทองคำปิดเป็นแท่งเขียวขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อเรามาดูของ indicator ต่างๆไม่ว่าเป็น อาร์ เอส ไอ นะฮะก็ส่งสัญญาณเป็นสัญญาณ ของสัญญาณกระทิงอยู่นั่นเองนะฮะเป็นสัญญาณ bullish นะฮะนี่ครับเห็นว่าวงให้ดูนะครับส่วน แมค ดี ก็เช่นเดียวกันนะฮะก็ยังไม่มีการย่อเลยเลยนะครับ แค่ปรับฐานเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับทองคำนะฮะ มองว่าวันนี้นะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยนะครับขึ้นไปทดสอบที่บริเวณเส้นแดงด้านบนนี้เลยครับ บริเวณเท่าไหร่ครับ บริเวณ หนึ่ง พัน แนวต้านบริเวณนี้นะครับ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะบริเวณนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญที่ทองคำเนี่ย วันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ย เป็นเป้าหมายในการขึ้นชนนะครับขอย้ำว่าเป็นแนวเป้าหมายของทองคำในการขึ้นครั้งนี้นะฮะที่จะไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะซึ่งน่าจับตามองมากเลยครับวันนี้นะฮะมองทองคำเนี่ย มีโอกาสอย่างสูงเลยนะฮะที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ และบริเวณเส้นสีเขียวแนวนี้ที่ทีมเราขีดให้ดูนะฮะค่อนข้างที่จะมีนัยยะสำคัญมากๆเลยครับว่าทองคำเนี่ยยังกลับกลายเป็นขาขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะทองคำเนี่ย ได้ยืนเหนือเส้นเขียวบริเวณนี้แล้วนะครับเห็นไหมฮะวงกลมสีฟ้านะฮะมองว่าเป้าหมายของทองคำเนี่ยคือเส้นแดงด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูทองคำในรายสี่ชั่วโมงกันบ้างนะครับตอนนี้ทองคำในรายสี่ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจเช่นเดียวกันนะฮะดูเหมือนว่าทองคำแท่งรายสี่แท่งนี้เนี่ยได้ปิดเขียวขึ้นมาแล้วนะฮะมองว่าได้ยืนผ่านแนวต้านทั้งหมดนะฮะของทองคำในรายสี่ชั่วโมงมาดูกันนี่นะฮะบริเวณนี้นะครับผมจะวงกลมให้ จะกาเป็นสี่เหลี่ยมให้ดูนะฮะเห็นไหมครับบริเวณนี้นะครับทองคำนะครับได้มีโอกาส ชนแนวต้านบริเวณนี้นะครับซึ่งไม่เคยผ่านเลยนะครับได้มายืนเหนือเส้นสีแดงเส้นนี้แล้วนะฮะมองว่าทองคำเนี่ย มีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วนะฮะคิดว่าโอกาสที่จะลงเนี่ยต่ำกว่าเส้นสีแดงบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะยากแล้วนะครับส่วน อาร์ เอส ไอ นะครับก็ยังบ่งบอกถึงเป็นสัญญาณของ bullish momentum อยู่นะครับ นี่เลยครับเห็นไหมฮะวงกลมให้ดูส่วน Stochastic ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เส้นเหลืองตัดเส้นแดงเรียบร้อยแล้วนะครับและในส่วนของ แมค ดี ก็เช่นเดียวกันนะครับส่งสัญญาณว่าเป็นสัญญาณกระทิงซึ่งเป็นสัญญาณขึ้นอยู่ของ แมค ดี นะครับ ตามนี้นะครับ และถ้าเกิดทองคำนะฮะจะปรับฐานเนี่ยจะปรับฐานได้ถึงไหนนะครับทีมทิพยกรได้ทำไว้แล้วครับ นี่เลยครับแนวรับปรับฐานของทองคำนะครับในวันนี้นะฮะคิดว่าทองคำน่าจะมีโอกาสนะฮะแต่คิดว่าความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะบริเวณนี้มองว่าเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะมองว่าเป็นจุดซื้อนะฮะถ้าเกิดทองคำจะขึ้นต่ออย่าปิดต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์เด็ดขาดนะครับขอย้ำว่าทองคำ จะขึ้นต่อนะครับอย่าปิดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์เด็ดขาดนะฮะเพราะบริเวณนี้เป็นแนวรับสำคัญนะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนช่วยกันกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับและข่าวดีนะฮะตอนนี้ห้องสมาชิกพิเศษเทพพยากรณ์เปิดอยู่นะฮะท่านใดอยากจะเรียนรู้ในการซื้อขายทองคำอย่างมีกำไรตอนนี้เราเปิดให้บุคคลภายนอกได้เข้ามาเรียนรู้อยู่นะฮะสามารถทักแอดมินกันเข้ามาได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ